Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่านะคะก็มีจังหวะในช่วงเวลา5 โมงกว่าๆกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังจะได้สบายเตรียมตัวกลับบ้านนี่เราทั้งหมดยืดเส้นยืดสายเพราะอะไรนั่งกันมาแล้วไม่ได้ลุกเลย ถามจริงๆตั้งแต่ลงไปทานข้าวตอนเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยเราก็จะลุกถามว่าทำไมลุกอ๋อข้าวมันไม่เดินมาหาเราเราแค่ต้องเดินไปหาข้าวเท่านั้นเองเราก็มีแค่นั้นเราเดินไปหาข้าวพอข้าวหมดเราก็อยู่ที่โต๊ะไม่ขยับตัวไปไหนใช่ไหมจนถึงตอนนี้ขยับตัวสักนิดหรือยังก่อนจะกลับบ้านเอาจริงนะคะคุณผู้ฟังไอตอนที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยไม่ขยับตัวนั่งจ่อมอยู่ที่โต๊ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่พอถึงจุดหนึ่งมันต้องยืดเส้นยืดสายกันบ้างเพราะฉะนั้นขยับนิดขยับหน่อยเวลาคุณได้ยินเพลงอะไรที่มันพอได้พอมันมีจังหวะนิดๆนะก็ทำส่วนใครที่ขับรถอยู่ไม่ว่าจะเป็นขับรถกลับบ้านขับรถไปไหนมาไหนหรือขับรถโดยอาชีพ อย่าลืมนะคะอ้อมเชื่อว่า คุณก็รู้กันแหละว่าจะต้องทำอะไรแต่บางทีหลายๆครั้งรู้ทั้งรู้แต่เราก็เผลอแล้วก็ลืมที่จะทำนะคะก็ขยับตัวสักนิดให้มันหายตึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะทำอาชีพเราได้แบบไม่สนุกนะคะขับรถกันดีๆเดินทางด้วยความระมัดระวังค่ะคุณผู้ฟังชั่วโมงนี้เราเปิดกันที่รักเธอหัวทิ่มบ่อแล้วต่อที่ทำเป็นไม่ทักมูเตลูเลิกกักแล้วรักก่อนนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก20นาทีกับเรื่องราวดีๆที่มีคนถามว่า เมื่อวานพี่พูดเรื่องอะไรนะเงินกู้ <laughs> อ้อมยังจำได้อยู่เลยเมื่อวานสิ่งที่อ้อมพูดพอเราพูดเรื่อง ระวังจะโดนหลอกให้แบบไปกู้เงินกดกู้กด ลิงก์นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการกู้เงินเพราะบางคน จะกลัวเกี่ยวกับการที่แบบพอเราไม่อยู่ในระบบอะไรเงี้ยเราจะกู้ได้หรือเปล่าเมื่อวานก็เลยเอาเรื่องของ ธนาคารออมสินมาบอกกันว่าเขาเรียกว่าการที่เขาเป็นธนาคารเพื่อสังคมอะค่ะเขาก็เลยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำก็คือแก้ปัญหาหนี้นอกระบบและให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมเขาก็เลยเดินหน้าค่ะสำหรับออมสินเขาเดินหน้าออกสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสสำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีประวัติทางการเงินไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินเนี่ยนะคะก็คือหรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย2ปีซึ่งทำให้จะต้องไปกู้เงินนอกระบบด้วยดอกเบี้ยที่สูงและเกิดปัญหาอื่นๆตามมาอย่างที่เราพอจะคาดเดากันได้นะคะสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสจะเป็นสินเชื่อที่ให้โอกาสคนที่ไม่เคยกู้เงินในระบบได้สามารถกลับมาเข้าในระบบค่ะและสร้างเครดิตทางการเงินด้วยวงเงินอนุมัติสูงสุดนะคะที่คุณพอจะรับไหวและไปต่อได้ก็คือ 20,000 บาทค่ะคุณผู้ฟังอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.60 ต่อเดือน 0.60 ต่อเดือนหากกู้ออมสิน 10,000 บาทคุณจะจ่ายดอกเบี้ยเพียงเดือนละ60 บาทเท่านั้นนะคะโดยปลอดชำระเงินต้น3งวดแรกจ่ายแค่ดอกเบี้ยเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ฟังผ่อนสบายๆนะคะยาว 12 เดือนผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนสมัครขอสินเชื่อผ่านทาง MyMo นะคะตั้งแต่วันนี้ไป เรื่อยๆ จนกว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะคะคุณผู้ฟัง เพราะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 19 เขาเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาแล้วคุณก็ลองดูก่อนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง การที่อยู่ในระบบเพราะว่ามันก็ช่วยได้และเงื่อนไขมันโอเคนะคะ ก็คือเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 และที่สำคัญนะคะคุณผู้ฟังรู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ วาเป็กซ์โฉมใหม่ ยาดมแก้วิงเวียน แก้คัดจมูกกรอบกรอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนา ชิ้นโต โดยอาหารยอดคุณ และ Stand Up Against Street Harassment จาก L'Oreal Paris
ติดตามกันนะคะ คืนนี้คืนวันพุธค่ะกับพุททอล์กพุทโธเผือกเติ้ลและก็หอมนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่3 ทุ่มไปจนถึง5 ทุ่มด้วยกันพร้อมๆกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่วาเป็กซ์โฉมใหม่ยาดมแก้วิงเวียนแก้คัดจมูก กรอบกรอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนาชิ้นโตโดยอาหารยอดคุณ Stand Up Against Street Harassment จาก L'Oreal Paris ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ตอนนี้5 โมงเย็นกว่าๆนะคะ ก็มีข่าวที่ ตามอยู่นิดนึงก็บอกว่ามีผู้ชายพยายามจะกระโดดสะพานพระปิ่นเกล้านะคะ ก็ เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะมีการเจรจากันอยู่เกลี้ยกล่อมกันอยู่นะคะ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะอ้อมเชื่อว่าเวลาที่เราเห็นข่าวของคนอื่น เราเห็นปัญหาของคนอื่นบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้นทุกปัญหามันจะมีทางออกค่ะ ขอให้คุณเลือกทางที่ถูก ถ้าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน บางทีการอยู่นิ่งๆไม่เลือกอะไรเลย ในตอนที่ยังคิดไม่ออก อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะคะ เพราะหลายครั้งที่เราเลือกด้วยอารมณ์ มันก็อาจจะส่งผลไปในทางที่ต้องมานั่งจัดการอีกหลายๆอย่างนะคะ ก็เอาใจช่วยขอให้ทุกอย่างที่คุณกำลังเจอผ่านพ้นไปได้ด้วยดี น้อยที่สุดขอให้คุณกลับถึงบ้านปลอดภัย นอนหลับให้สบายกินให้อิ่ม นอนให้หลับ แล้วตื่นมาขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่สดชื่นในตอนที่คุณตื่นนะคะพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ขอโทษที่ทักไปซ้ำๆว่าเธออยู่ที่ไหน ขอโทษที่ทำตัววุ่นวาย missed call เป็นร้อยหลังจากแก้วสุดท้ายที่ฉันเผลอกดโทรไป เพราะฉันยังไม่ชินกับการไม่มีใครเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันที่เธอไป เลิกกันแล้วกันตั้งนานแต่กับฉันเหมือนเมื่อวานรู้สึกเหมือนว่าเราไม่เคยเลิกกัน